สวัสดีครับท่านผู้ชม ในวันนี้อยู่กับผมนะครับน้าอ้นสายวิ่งฟิชชิ่งกับกบยาง AON นะครับขนาด สามจุดห้า เซน นะครับเบ็ดเบอร์หนึ่ง เดี๋ยวเราจะพาลงหมายนะครับเป็น ร่องน้ำนี่นะครับที่มัน เหลือนะครับเหลืออยู่ตอนนี้นอกนั้นแห้งหมดแล้วครับ เราจะพา ไปดูกันไปชมกันนะครับว่าจะพอได้ตัวไหมวันนี้ครับ เอา ดูไหมอุ้ยเบรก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  ดูครับ อุ้ยเบรกครับดูครับ มีไซส์ครับตัวนี้ โอ้ย โอ้โหปิดเบรกเกือบไม่ทันครับ ตัวสวยๆแล้วครับตัวสวยๆนะครับ ไอ้มาแล้วครับ ก็นี่ครับ ไซส์ประมาณที่ เอ่อ ประมาณที่สี่ขีดนะครับตัวนี้นะครับประมาณสี่ขีด กัดกบยาง AON นะครับเต็มปากเต็มคำนะครับ นะครับกัดกบยาง AON เอ วัน สีเหลืองครับยังไงก็ ฝากนะครับติดตามกบยาง AON เอ วัน ไปด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวปลดปลาครับ ครับ ตามมาใกล้ๆนะครับกัดใกล้ๆนะครับ โดนไหม โอ้โดน แล้วครับ A O N A วัน สีเหลืองแต้มที่สองวันนี้ครับ เล็กๆน้อยๆเก็บหมดครับ โอ้ ตัวนี้น่าจะเคยโดนนะครับดูเบ้าตาครับ ไป เข้าเบ้าตานะครับตัวนี้ อืมมา เก็บหมดครับ แต้มที่สามวันนี้ครับผม ไหนตัวหนึ่ง นี่ครับ ตัวเล็กตัวน้อยเราเก็บหมดนะครับ ไซส์นี้ครับกำลัง นะครับแดดแรงๆครับ ไซส์ปลาเค็มนะครับแดดแรงๆครับ ผ่าหลังตากนะครับ กัดกบยาง AON เอ วัน ครับสีเหลืองครับ นี่ก็ฝากไว้ด้วยครับ AON เอ วัน นะครับ อยู่ไหม โดนไหม อุ้ย เฮ้ย ใหญ่ด้วยท่านผู้ชม โอ้ โดนไหม คายครับ หืม กระโดดผิดใส่ผิดนะครับ ใส่ผิดนะครับนะ เดี๋ยว อืม โอ้ ลอยเลยครับวิดลอยเลยครับดอกนี้ครับ วิดลอยเลย ฮะ ช่อนไซส์สวยครับ ก็อยู่ประมาณไซส์ประมาณสัก สี่ขีดห้าขีดครับกัดกบยาง AON-A1 นะครับ สี่ขีดห้าขีดครับกัด AON-A1 นะครับ ของก็ดีจริงๆครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ AON-A1 ครับ